ในปี สองพันยี่สิบหก โลกการคมนาคมได้เปิดศักราชใหม่ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความหรูหรา หนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือรถไฟความเร็วสูงสายใหม่ที่มีชื่อว่า Sunrise Voyager รถไฟที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อการเดินทางเท่านั้น แต่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นประสบการณ์การเดินทางเหนือระดับ ที่ผสมผสานความล้ำสมัยกับความสะดวกสบายอย่างลงตัว Sunrise Voyager ได้รับแรงบันดาลใจจากแสงอาทิตย์ยามเช้าที่โผล่พ้นขอบฟ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นใหม่ ความสดใสและความหวังในอนาคต ตัวขบวนรถไฟถูกออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว สีหลักคือโทนทองอำพันผสมกับสีส้มที่สะท้อนความอบอุ่นราวกับพระอาทิตย์ขึ้น เส้นสายของตัวรถมีความพลิ้วไหวแบบแอโรไดนามิก ทำให้ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วสูงสุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ Sunrise Voyager สามารถทำความเร็วได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือเป็นหนึ่งในรถไฟความเร็วสูงที่เร็วที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง ถูกย่นเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในขบวนผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับดีไซน์ที่หรูหราและทันสมัย พื้นที่นั่งถูกแบ่งออกเป็นหลายคลาส ตั้งแต่ Standard Class ที่ให้ความสะดวกสบายเกินมาตรฐาน Premium Class ที่มาพร้อมเก้าอี้กว้างปรับเอนได้เต็มที่และ First Voyager Class ที่จัดเต็มทั้งพื้นที่กว้างขวาง บริการอาหารและเครื่องดื่มแบบ fine dining ไปจนถึงห้องพักส่วนตัวสำหรับการเดินทางระยะไกล ทุกที่นั่งติดตั้งหน้าจออัจฉริยะส่วนบุคคล มีระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และสามารถควบคุมแสงสีหรืออุณหภูมิได้ตามความต้องการ นอกจากความสะดวกสบาย Sunrise Voyager ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ที่เหนือกว่า หนึ่งในไฮไลท์คือตู้ชมวิว Panorama Deck ที่มีกระจกใสบานใหญ่โค้งรับกับตัวรถ ทำให้ผู้โดยสารสามารถมองเห็นทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาสีเขียวภูเขาสูงหรือแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะการเดินทางในช่วงเช้าผู้โดยสารจะได้สัมผัสบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามสมชื่อของรถไฟขบวนนี้ ในด้านเทคโนโลยี Sunrise Voyager นำระบบ เอ ไอ มาใช้ควบคุมการเดินรถช่วยให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบจะคำนวณเส้นทางความเร็วและพลังงานที่ใช้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่ารถไฟรุ่นเก่าๆถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานที่ใช้มาจากระบบไฟฟ้าผสมพลังงานแสงอาทิตย์ โดยมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาบางส่วนของขบวนรถ ถือเป็นการลดคาร์บอนฟุตพรินท์และสนับสนุนการเดินทางที่ยั่งยืน Sunrise Voyager ยังเน้นความปลอดภัยขั้นสูงตัวรถมีระบบตรวจจับการสั่นสะเทือน ระบบเบรกแม่เหล็กที่ตอบสนองทันที รวมถึงกล้องตรวจสอบตลอดทั้งขบวน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินผู้โดยสารสามารถกดปุ่ม เอส โอ เอส ที่ติดตั้งทุกมุมเพื่อเชื่อมตรงกับศูนย์ควบคุมกลาง การออกแบบภายในยังใช้วัสดุทนไฟและระบบกรองอากาศบริสุทธิ์ระดับ เอช อี พี เอ เพื่อความมั่นใจในทุกการเดินทาง การบริการบนขบวนก็เป็นอีกหนึ่งความโดดเด่น พนักงานได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อดูแลผู้โดยสารทุกระดับ มีการนำระบบสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันมาใช้ ผู้โดยสารสามารถเลือกเมนูที่ต้องการแล้วให้พนักงานนำมาเสิร์ฟถึงที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารไทยต้นตำรับและอาหารนานาชาติที่ปรับเปลี่ยนตามฤดูกาล ทำให้ทุกการเดินทางไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟ แต่เป็นการสัมผัสรสชาติและวัฒนธรรมไปพร้อมกัน สิ่งที่ทำให้ Sunrise Voyager แตกต่างไปจากรถไฟอื่นคือความตั้งใจที่จะเป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมโยงผู้คน เมืองและวัฒนธรรมเข้าด้วยกันเส้นทางหลักไม่เพียงแต่เชื่อมกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ขอนแก่นและหาดใหญ่เท่านั้นแต่ยังเตรียมเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว กัมพูชาและมาเลเซียในอนาคตทำให้ Sunrise Voyager กลายเป็นหัวใจของเครือข่ายคมนาคมระดับภูมิภาค ผู้โดยสารจำนวนมากที่เคยได้ทดลองนั่งต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการเดินทางด้วย Sunrise Voyager คือประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงมันทำให้การเดินทางกลายเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและวิวทิวทัศน์ที่น่าทึ่ง Sunrise Voyager ไม่ได้เป็นเพียงโครงการด้านคมนาคม แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของอนาคตประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน